3 เทคนิคนางงามเตรียมตัวอย่างไรให้ได้มงนะครับ วันนี้อาจารย์มี 3 เทคนิคนางงามเตรียมตัวอย่างไรให้ได้มงมาจากเพจจริตครูตุ้ยดังนี้นะครับ เริ่มจากข้อแรกนะครับ สุขใจครับ สุขใจคืออะไร นะครับ คือเราไม่ต้องรอคำชมจากคนอื่น เราต้องให้กำลังใจตัวเอง นะครับ แล้วก็ข้อ 2 ครับ สุขภาพนะครับ เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะครับ เพื่อสุขภาพเมื่อสุขภาพเราดีจะทำให้สุขภาพจิตเราก็ดีไปด้วย นะครับ มาที่ข้อ 3 ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ความสุขครับ คืออะไรล่ะครับ เราทำเพื่ออะไร ความสุขของเราคืออะไรนะครับ 3 ข้อเทคนิค 3 ข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ ก็ส่วนตอนนี้ครับ อาจารย์ขอจบลงแค่นี้ครับ ด้วยรักครับ ผมอาจารย์จิรพัฒน์จิระปฏิกรหมอดูมิทิฟนี่ สวัสดีครับ